ขออนุญาตไม่ทราบได้ยินเสียงไหมคะโอเคขออนุญาตเริ่มเลยนะคะจะมีอีก 2-3 ท่านกำลังเดินทางมานะคะเพื่อให้ ไม่เป็นการเสียเวลาเราขออนุญาตเริ่มเลย เนื่องจากว่าขอต้อนรับทุกท่านนะคะทั้งที่เป็นพี่น้องคริสเตียนที่เป็นสมาชิกคริสตจักรกิจการของพระคริสต์แล้วก็แขกที่มาร่วมสัมมนาในครั้งนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ แต่เนื่องจากเราเป็นคริสเตียนนะคะก่อนที่เราจะเริ่มดำเนินกิจกรรมใดๆเราก็จะให้พระเจ้าสถิตอยู่กับเรานะคะเราก็อยากจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานเปิดการสัมมนาครั้งนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ดรสนิทนะคะ เป็นผู้นำโซนในกลุ่มคริสตจักรกิจการของพระคริสต์ธนบุรีนะคะมาอธิษฐานเปิดให้เรานิดนึง
ครับให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับสาธุการพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ที่เราได้จัด ที่มีการ เสวนาพิเศษของพระเจ้าสถิตอยู่กับ คนที่กำลังเดินทางมาแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมในวันนี้ทุกท่านที่จะได้รับพระพรแล้วก็ สิ่งใดที่ เป็นไอเดียใหม่ๆก็ขอให้ได้รับแล้วก็ที่นำไปต่อยอดได้ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในการดำเนินรายการและก็ในทุกๆกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปให้เป็นพระพรแล้วก็เสริมกำลัง วิทยากร แล้วก็ผู้ดำเนินรายการอธิษฐานฝาก ทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน
ขอบคุณมากค่ะก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะเมื่อกี้ลืมแนะนำตัวชื่อพัชราพรวงศานะคะชื่อเล่นชื่อหญิง ก็รับใช้พระเจ้าอยู่ในคริสตจักรที่นี่นะคะแต่ถ้าในตำแหน่งที่ในทางสังคมก็อยู่ที่ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์นะคะหรือ T-Cells เป็นหน่วยงานที่บริหารจัดการนวัตกรรมทางการแพทย์และสุขภาพนะคะและตัวเองก็ดูแลโปรแกรมที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ เกี่ยวกับโภชนะเภสัชภัณฑ์และเวชสำอางนะคะแต่ว่าเน้นนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งวันนี้เราก็เลยได้รับเกียรติอย่างมากนะคะที่มีวิทยากรที่ ถือว่าได้มีประสบการณ์อย่างมากในการทำธุรกิจและก็ driven ด้วยนวัตกรรมแล้วก็ไอเดียใหม่ๆนะคะท่านแรกนะขอแนะนำนะคะคุณจิรัตน์ เลียวกิจสิรินะคะ CEO ของบริษัทไทยเทคโนพลัสกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะ แล้วก็ท่านที่สองนะคะเป็นสาวสวยผู้มากความสามารถจริงๆนะคะคุณ Panyaporn Chaowrat นะคะ CEO บริษัท Ocean English School แล้วก็ EP Plus Learning จำกัดนะคะขอเชิญค่ะงั้นขออนุญาตนั่งนะคะ แล้วก่อนอื่นนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในวันนี้นะคะก่อนอื่นเราอยากจะฟังนิดนึงนะคะว่าทั้งสองท่านเนี่ย ทำธุรกิจอะไรบ้างนะคะพอจะแบ่งปันให้พวกเราฟัง เราเริ่มจากคุณโต้งก่อนนะคะคุณจิระชื่อเล่นชื่อคุณโต้งนะคะ
ผมนึกว่าจะเป็น Lady First อะไรเงี้ยครับ <laughs> โอเคครับ
อ๋อ Lady First ก็ได้นะคะ เราบางทีก็ Gentleman First
โอเคครับ
Gentleman First ได้
ก็ แนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับบริษัทนะครับ ก็ทำบริษัทไทยเทคโนการกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ ก็ถ้าคนในวงการก่อสร้างก็จะรู้จักเป็นกระจกยี่ห้อ BXG Glass นะครับ ก็ ทำกระจกแปรรูปทั้ง เป็นกระจก temper กระจกลามิเนตพวกนี้นะครับทำหมดเลยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเราก็ถ้าคนในวงการก็จะรู้จักเราว่าเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวกสินค้าแปลกๆนะครับ สินค้าที่มันมีเทคโนโลยีทั้งเป็นพวกดีไซน์เป็นพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ จะค่อนข้าง มีงานโครงการที่ไม่ใช่กระจก temper ใสๆทั่วไปนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ชุดแรกนะครับ ก็คือว่า โดยปกติเนี่ยครับบริษัทของเราเนี่ยถ้าพูดถึงในแง่ของโรงงานกระจกเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอยู่แค่แถวบนนะครับ มันก็จะใสๆหมดเลยนะครับ กระจกมันก็จะใสๆนะครับ กระจกมันจะใสๆหมดนะครับ ซึ่ง อยากจะแนะนำว่าของบริษัทผมเนี่ย เรามี กว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ยตอนนี้มันผ่านมาประมาณสัก 20 ปีนะครับ ตั้งแต่ผมเข้ามาช่วยงานที่บ้านนะครับ ประมาณลองนับดูแล้วปีนี้น่าจะเข้าสู่ปีที่เกือบๆ20 ประมาณปีที่ 16 17 นะครับ โดยประมาณนะครับ ตอนเข้ามาเนี่ยตอนนั้นเราทำแต่กระจกใสครับ แล้วก็ ในช่วงแรกเนี่ยเราก็มองว่า เอ๊ะ ถ้า มันทำแต่ใสๆเนี่ย คนเดินออกไปในตลาดตอนนี้ ทุกวันนี้เวลาคนซื้อกระจกไม่มีใครรู้ยี่ห้ออยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกระดาษทิชชู่เหมือนกระดาษ A4 อะไรเงี้ยครับไม่มีใครรู้อยู่แล้ว ก็ถามตัวเองว่าเอ๊ะเรา จะรอดไหม คือตอนนั้นกำไรมันยังดีนะครับ ต้องเรียนก่อนว่าปี 2547 ตอนนั้นเนี่ยกระจก temper มีลูกค้ามีคนที่ทำงานกระจกนะครับ สมัยก่อน temper นี่ ลดแค่ 25% เองนะครับ ทุกวันนี้ลดกันแบบงานโครงการนี่ตอนนี้ลดไป 60 แล้วครับ อ๋อ ของผมเคยให้สูงสุด พูดไม่ได้ เดี๋ยวต้องให้ แต่เยอะกว่านั้นครับ เยอะกว่านั้นครับ เยอะกว่านั้น ถ้าใครซื้อ Northern Glass ได้เยอะกว่านั้นนะครับ เยอะกว่านั้นนะครับ เยอะกว่านั้น เยอะกว่านั้น เราก็เลยตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าจะทำอะไร เราก็เนี่ยครับ เป็นบริษัทแรกที่เอาผ้าไปยัดใส่ในกระจกนะครับ มีผ้าใส่อยู่ในกระจกนะครับ แล้วก็คือเมื่อก่อนเขาก็ทำได้นะครับ กระจกมีผ้าเนี่ยครับ แต่ว่าถ้าจะทำเนี่ยงานโครงการแรกในประเทศไทยคืออยู่ที่โรงแรมคอนราด นะครับ ซึ่งเวลาจะทำเนี่ยต้องมีขั้นต่ำ ต้องทำอย่างน้อยกี่พันตารางเมตร ต้องมีค่าดำเนินการในการทำยุ่งยากมากนะครับ แล้วก็สั่งซื้อจากสิงคโปร์เป็นหลักนะครับ แล้วก็เราก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ ทำมาเป็นใส่สีบ้าง จนสุดท้ายเนี่ยก็มาใส่ลายนะครับ แล้วก็ที่เห็นด้านล่างก็คือเป็นพวกงาน Project Reference ที่เราทำทั้งหมดนะครับ อันนี้คือยุคแรก 7 ปีแรกเนี่ยเริ่มทำปุ๊บเราก็คิดเรื่องนวัตกรรมเลย มันก็ใส่สีใส่ลายใส่นู่นใส่นี่เข้าไปนะครับ ปัญหามันก็เกิดคือว่าพอผ่านไป 7 ปีปุ๊บเนี่ยคู่แข่งมันตามมาทำไงดีนะครับ เมื่อกี้ยุคแรกผมเรียกเป็นยุค differentiation เนาะคือเราทำกระจกปุ๊บจากใสเนี่ย ต่างด้วยดีไซน์ ยุคแรกของผมเนี่ย7ปีแรกเนี่ยต่างด้วยดีไซน์คือเราชอบงานศิลปะเราอะไรพวกนี้เราก็เอาศิลปะใส่เข้าไปเอาตัวตนเราใส่เข้าไปในกระจกอะไรเงี้ยครับพอมายุคที่2เนี่ย ยุคที่2คือ เป็นคนกลัวอนาคต ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีที่เราจะหนีการแข่งขันได้คิดไปก่อนแล้วแต่ตอนนั้นมีคู่แข่งแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนั้นเราก็เป็นช่วงบ้านนวัตกรรม แต่ผมไม่ใช้คำว่า innovation เพราะว่าอะไร ตอนนั้นเนี่ยเราลงทุนในระบบนะครับแล้วก็ ลงทุนในระบบนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่ล่ารางวัลในยุคนั้นนะครับ7ปีที่2ของผมเนี่ยคือล่ารางวัลเยอะมากเลยตอนนั้นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ตั้งเป้าหมายเลยว่า ต้องเรียนทุกท่านนะครับบริษัทกระจกในประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่จะซื้อเทคโนโลยีมา แล้วผลิตตามเทคโนโลยีคือเรามีเครื่องจักรเราก็ผลิตสินค้าขายได้มีเครื่องจักร temper ก็ผลิตสินค้า temper ได้เราก็ถามตัวเองเอ๊ะแล้วเราจะรอดได้ไงในเมื่อถ้าคู่แข่งก็กำเงิน ตอนนั้นจีนเริ่มมาแล้ว ซื้อเครื่องจักรจากยุโรปเนี่ย50ล้านทำกระจก temper ลด 25% ตอนนั้นเครื่องจีนมา กำเงินไป20ล้าน ลด 30% ทำ temper ได้เหมือนกันเอ๊ะแล้วจะได้ยังไงอะไรเงี้ยครับเราก็เลยตั้งทีมขึ้นมาบอกว่าเราต้องมีนวัตกรรมเป็นของตัวเอง ตั้งเป้าว่าจะต้องมี patent เป็นของตัวเองเหมือนอยากเป็นอย่างโกดักอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็เป็นยุคตื่นทองครับก็มี collaboration เยอะมากเลยครับทำงานมาทุกสถาบันเลยครับเนี่ยเกษตรเอ่ยทำกับ Nextech Nanotech โอ้ผมทำมาหมดเลยนะครับทำกับดีไซเนอร์ก็ทำคือเบื้องหลังในช่วง7ปีนั้นเนี่ยคือมีการพัฒนานวัตกรรมเยอะมากนะครับทำเยอะมากๆนะครับก็เต็มเลยฮะ ตอนนั้นนี่คือ สตีฟ จ็อบส์ยังไม่ตายครับ โอ้โหแบบเท่มากสตีฟ จ็อบส์ต้องคาดการณ์ว่าอนาคตเขาต้องการอะไรโอ้โหผมนี่ตอนนั้น daydreaming สุดๆนะครับก็ทำหลายอย่างเลยครับตอนนั้น global warming ผมคิดตั้งแต่เมื่อ10กว่าปีก่อนแล้วครับ global warming เอาเศษกระจกมาทำเป็นวัสดุรีไซเคิลไปทำปะการังนะฮะโรงงานกระจกทั้งประเทศไทยไม่มีใครทำอย่างผมเลยฮะทำไปได้อะไรยังไม่รู้เลยนะฮะ <laughs> ทำไปนะครับเอากระจกมาทำเป็นหินนะฮะ ไปทำงานร่วมกับดีไซเนอร์นะครับทำงานนวัตกรรมออกมานะครับก็เป็นโรงงานกระจกโรงงานเดียวได้รางวัล G Mark ที่ประเทศญี่ปุ่น คือโรงงานกระจกมันขายแต่กระจกอะแต่เราได้รางวัลผลิตภัณฑ์นะครับก็เนี่ยครับเราเนี่ยก็ มีต้นแบบแปลกๆเยอะมากเลยครับทำงานกับ TCDC จากกระจกเป็นแผ่นเอามาพับได้ นี่คืองานที่เราทำนะฮะ เอากระจกมาพับได้นะครับกระจกที่แบบเป็นกระจกใสๆแล้วควบคุมด้วยบลูทูธทำได้เมื่อ10ปีที่แล้วแล้วครับอยู่ในแลบของ BSG ทำได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับโอ้เยอะมากเลยครับตอนนั้นเราทีมงานนวัตกรรมเรามีต้อง 20-30 คนนะครับตอนนั้นที่เราทำนะ เนี่ยรางวัลนะครับได้รางวัลดีไซน์นะครับแล้วก็รางวัลเต็มเลยฮะ รางวัลแบบได้ชื่อได้โล่ แต่ยอดขายยังไม่มานะฮะได้แต่โล่ ตอนนั้นรางวัลที่ได้โล่นี่คือ ประกวดรางวัลไหนได้รางวัลนั้นไม่มีทางไม่ได้รางวัลนะครับ และสูงสุดเลยคือเมื่อปี 63 เนี่ยเราได้รางวัลพัฒนานวัตกรรมแห่งชาติชนะเลิศเลยนะครับ อันดับหนึ่งเลยได้ในหลวงไปวางไว้ที่บ้านนะครับ เป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยรับมา คือหมายถึงว่าองค์ในหลวงนี่ใหญ่มาก <laughs> สูงขนาดนี้นะครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าเราชนะ Phenomena กับ Wisesight นะครับ ก็คือระบบพัฒนานวัตกรรม ได้รางวัลระบบพัฒนานวัตกรรม อันนี้ก็เป็นช่วงเขาเรียกว่า creating invention ทำไมถึงใช้แบบนี้คือได้แต่กล่อง <laughs> ได้แต่กล่อง ระบบมาชื่อเสียงมาออกข่าว ยอดไม่มาครับตอนนี้ <laughs> แล้วก็มาตอนนี้ปัจจุบันครับ ปัจจุบันเราผมเรียกว่าเป็นช่วง earning innovation คือกลับ back to กลับสู่สามัญโควิดทำให้เราดึงเรากลับสู่สามัญปัจจุบัน DSG ก็ เรามี patent แล้ว เรามี system แล้ว เรามีทุกอย่างแล้ว ตอนนี้เราก็เลือก invention ที่มี market เลือก invention ที่มี demand จริงๆ ก็ปัจจุบันเราก็ ที่เห็นเนี่ยนะครับทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายผม ทางซ้ายเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ทางซ้ายเนี่ย ตัวนี้เป็น patent เลยนะฮะ เป็น patent ของบริษัท คนแรกในโลกที่ทำได้ ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับ คือเราทำกระจกที่สามารถสร้างลายได้โดยที่ไม่ต้องปกติกระจกเวลามันทำลายมันต้องอยู่ในเตาหลอม1,000 กว่าองศาใช่ไหมครับเราทำลายมันต้องมีโมอะไรเงี้ยเราก็หาวิธีได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ไปทำกันกระสุน ทำกันกระสุนก็ เป็นกันกระสุนขั้นสูงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำกันกระสุนแล้วก็ตอนนี้ก็มาเน้นเรื่องกันร้อนก็คือไปจับเรื่องของ megatrend ตอนนี้กฎหมาย regulation นะครับก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเกี่ยวกับบริษัทนะครับ สิ่งที่ทำมาก็คือมีตั้งแต่ยุค early stage ของ innovation นะครับ สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ ยุคที่แบบว่าหลงทางแบบโอ้โห หารางวัลนู่นนี่นั่น จนถึงปัจจุบันคือจะทำยังไงให้มันสร้างรายได้จากสิ่งที่เราทำครับ ประมาณนี้
ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาค่อยมาถามคำถามอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราขยับไปฟังอีกรูปแบบหนึ่งของธุรกิจนะคะ นี่ก็มีความท้าทายหลายแบบแล้วก็น่าประทับใจมากขอเชิญคุณเปิ้ล
สวัสดีค่ะ มองหาสไลด์ค่ะจะมีสไลด์ไหมคะ
มองหาสไลด์ไม่เจอ
โอเคนะคะ ค่ะก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ เปิ้ลชื่อ Panyaporn Chaowrat นะคะ เปิ้ลทำธุรกิจการศึกษาค่ะ ก็เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2539 จริงๆก็ประมาณ 26 ปีที่แล้วนะคะ จะไม่ใช่สายล่ารางวัลเหมือนคุณโต้งนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้มีรางวัลขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่วันนี้เปิ้ลได้มีโอกาสมาแบ่งปันให้ทุกท่านฟังเนี่ยก็คือในเรื่องของการกล้าที่จะก้าว การกล้าที่จะคิด การกล้าที่จะแตกต่างนะคะ ซึ่งขออนุญาตเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือว่า ตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจการศึกษาเนี่ย คือเราก็ทำงาน คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเปิ้ลเนี่ยเป็น ไม่ใช่เกิดมาเพื่อทำงาน บริษัท เคยทำงานการบินไทยด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเคยทำงานการบินไทย ไม่ได้เป็นแอร์ค่ะ <laughs> เป็นคนขายตั๋ว อยู่ ticketing ค่ะก็คืออยู่ออฟฟิศก็คือขายตั๋วโดยสารนะคะซึ่ง โอเคตอนนั้นเราก็ยังเด็กเพิ่งจบมาใช่ไหมคะเราก็อยากทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันหนึ่งจำได้เลยว่าตัวเองคิดว่า ขณะนั้นนี่คืออยู่บนออฟฟิศการบินไทยชั้น2นะคะมองมาที่ถนนแล้วบอกกับตัวเอง ถามตัวเองว่าฉันมาทำอะไรตรงนี้ คือฉันทำไมฉันต้องมาทำเป็นออฟฟิศเอาขนาดนี้ฉันต้องไปอยู่บนถนนไปนู่นไปนี่สิคือจำ moment นั้นได้เลยรู้ว่านั่นคือเราที่เราไม่ได้อยากจะถูกกำหนดอยู่ในออฟฟิศเอาแบบนี้เราไม่อยากจะเป็น salary man แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็วันนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเปิ้ลก็เริ่มที่จะคิด ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะจบมาใหม่ก็เริ่มคิดทำนู่นทำนี่เปิ้ลเคยขายเหล็กด้วยนะคะ เคยขายเหล็กด้วยค่ะเห็นลุคหวานๆอย่างแบบนี้เคยขายเหล็กด้วยนะคะก็เพราะว่า เราสนใจเหล็กที่เป็นแต่ก่อนมันจะมีเขาเรียกว่า wrought iron นะคะที่มันจะเป็น บันไดที่จะมีลวดลายสีจากอิตาลีค่ะซึ่งพอเราสนใจปุ๊บเราก็คิดทำติดต่อคุยกับช่างเหล็ก คือไม่น่าเชื่อว่าลุคแบบเปิ้ลเนี้ย ไปคุยกับโรงเหล็กคุยกับช่างเหล็กตรงนี้ค่ะแล้วก็ไปเปิดงาน exhibition ตาม งานที่พวกงานแสดงบ้านด้วยนะคะ ทำหลายอย่างค่ะจนกระทั่งมูลี่อะไรก็ทำมาหมดแล้วนะคะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเปิ้ลก็กลับไปเป็น พนักงานออฟฟิศอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนั้นรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยกับการต้องมานั่งทำนู่นทำนี่หลายอย่างขายเหล็ก พอกลับไปเป็นพนักงานออฟฟิศไปเป็นเลขา ไม่น่าเชื่อว่าจากเลขาคนหนึ่งนะคะ อยู่ๆก็มีงานที่เราต้องกระโดดออกมาเป็นนักผู้ประกอบการโดยที่เราไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเปิ้ลอาจจะเป็นตัวแทนของ ทุกท่านที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีความรู้อะไรเลยในการทำธุรกิจนะคะซึ่งก็โอเค เรื่องมันเกิดขึ้นว่าอยู่ๆคุณพ่อก็โทรบอกว่าเปิ้ลพ่อซื้อแฟรนไชส์ สอนคอมพิวเตอร์เด็กมาจากอเมริกานะเปิ้ลมาทำบอกเดี๋ยวนะคะ เคยถามหรือยัง <laughs> ว่าจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณพ่อเขาก็เป็นห่วงลูกเนาะเขาก็อยากจะให้ลูกแบบว่ามาทำงานเองไม่อยากจะ ไปทำบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเราก็ กระโดดออกจากเลขามาทำธุรกิจการศึกษาและนั่นคือจุดเริ่มต้นของธุรกิจการศึกษาของเปิ้ลนะคะหลังจากนั้นเนี่ยขออนุญาตลองดู สไลด์ถัดไปจริงๆนะคะ โอเคนะคะ ตั้งแต่วันนั้นนะคะ26 ปีที่แล้วที่เปิ้ลเริ่มต้นแต่ว่าเปิ้ลไม่ได้เอามาแจกแจงตรงนี้นะคะก็คือเป็นโรงเรียนสอนคอมพิวเตอร์เด็กชื่อว่า Future Kids ไม่แน่ใจว่ามีใครเคยได้ยินหรือเปล่าเป็นโรงเรียนที่สอนเด็กใช้คอมพิวเตอร์ ช่วงนั้นนะคะเรายังเป็น Lotus ยังเป็น อะไรอยู่ X อะไรนะคือสมัยก่อนนะคะยังเป็นแบบว่าสมัยยุคโบราณ DOS อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นเป็นอะไรที่ใหม่มากค่ะกับการที่เด็กจะได้ใช้คอมพิวเตอร์ เราก็ไปซื้อมาคุณพ่อไปซื้อมาชื่อ Future Kids เราก็ทำนะคะ พอเราทำ Future Kids ได้นะคะมี center มีศูนย์สอนนะคะเปิ้ลก็มีโอเคเราก็มาทำธุรกิจแบบที่เราก็ไม่ได้เป็น ต้องบอกว่าเปิ้ลไม่ได้เป็นเปิ้ลไม่ได้เกิดมาเพื่อไม่ได้เกิดมาแล้วเก่งในการทำธุรกิจเลยนะคะไม่ได้มีความรู้อะไรทั้งสิ้นจริงๆนะคะแต่การก้าวมาจนกระทั่งถึงวันนี้ของเปิ้ลเนี่ยมันเกิดจากการที่เราคิดตลอดเวลา การที่เราไม่คิดว่าเราจะอยู่ตรงนั้นตลอดไปนะคะจาก Future Kids เราก็คิดว่าโอเค เราอยากทำภาษาอังกฤษเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเราเห็นฝรั่งคนหนึ่งเดินเข้ามาสมัครงานแล้วเขาบอกเขาอยากสอนภาษาอังกฤษเรารับเลย รับโดยที่ว่าเรายังไม่มีอะไรด้วยซ้ำหลักสูตรก็ไม่มี ลูกค้าก็ไม่มีแล้วเราก็เริ่มต้นโอเค มันอาจจะเป็นความกล้าที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลง ส่วนหนึ่งนะคะก็อยากจะเปลี่ยนแปลงในธุรกิจอยากจะก้าวอยากจะโตเพราะฉะนั้นเรารับเขาเลยค่ะเราลองเลย เชื่อไหมคะพี่น้องว่ามี ลูกค้าด้วย มีลูกค้านะคะเขาก็เริ่มเข้ามาเรียนจากลูกค้าจากคุณครูหนึ่งท่านนี่แหละค่ะโรงเรียนสอนภาษาเล็กๆนี่แหละโรงเรียนสอนคอมพิวเตอร์เล็กๆนี่แหละค่ะก็เริ่มเข้ามาเรียน จากนั้นเราก็ยังไม่หยุดคิดนะคะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยภาษาอังกฤษนี่ใช่ละมันน่าจะเป็นตลาดที่น่าสนใจนะคะเราก็ยังคิดต่อไป จากเล็กๆที่เรายังไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะคะเปิ้ลก็เริ่มที่จะซื้อแฟรนไชส์ โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ต้องการที่จะเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆการซื้อแฟรนไชส์เป็นการที่เราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์เพราะว่าเรา มีวัตถุดิบมาส่วนหนึ่งละนะคะเราแค่ทำตลาดเราก็ตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์แล้วจากนั้นก็เริ่มเป็นทำเป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษเต็มตัวมีโรงเรียนที่แยกออกไปจากโรงเรียนสอนคอมพิวเตอร์นะคะ เรายังไม่หยุดคิดแค่นั้นค่ะ คือเนี่ยเปิ้ลพยายามจะบอกว่า journey ของธุรกิจเปิ้ลเนี่ยคือความคิดล้วนๆเลยคือคิดที่จะไปต่อคิดที่จะไปต่อนะคะตอนนั้นอะไรที่ทำให้เราคิดโตกว่านั้นก็คือ เปิ้ลมีครูแล้วโรงเรียนสอนภาษาส่วนใหญ่ก็จะสอนเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะเสาร์อาทิตย์จะมีลูกค้าเยอะมาก ตอนเย็นเรารู้สึกว่าทำไมแล้วครูเราทำอะไรช่วงกลางวันคิดต่ออีกนะคะพอเราคิดต่ออีกปุ๊บ เปิ้ลก็คิดได้ว่าเอ๊ะกลางวันเรามีโรงเรียนในระบบที่เขาอาจจะต้องการ อาจจะมีดีมานด์ก็ได้นะที่เรามี ครูต่างชาติใช่ไหมครูสอนภาษา เราก็เลยเดินเข้าไปถามโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งตอนนั้นเขามาแสดงที่ซีคอนบางที่ฟิวเจอร์พาร์คบางแคค่ะเราก็ไปถามเขาแบบเราก็ไม่ได้เป็นเด็กๆตอนนั้น ถามว่าสนใจอยากจะมีคุณครูเข้าไปสอนในโรงเรียนไหมคะปรากฏว่าเขาบอกว่าสนใจค่ะแล้วก็เรียกเราไป present นะคะที่โรงเรียน โรงเรียนนั้นก็คือโรงเรียนอนุบาลเด่นล่าในปัจจุบันนะคะแล้วก็มีทั้ง DBS โรงเรียนนานาชาติอนุบาลเด่นล่า2 campus แล้ว คือจริงๆแล้วมันคือจุดเปลี่ยนในชีวิตของเปิ้ลเหมือนกันการที่เราคิดว่าเราจะ เปลี่ยนแปลง การที่เราคิดว่าเราไม่อยากจะอยู่ตรงเนี้ย เราไม่อยากจะอยู่ย่ำอยู่กับที่อะค่ะ เปิ้ลก็เริ่มเข้าไปในโรงเรียน และตรงนั้นมันทำให้เปิ้ลเนี่ยเริ่มจากโรงเรียนที่ 1 เป็น 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ มันก็เลยเกิด บริษัทขึ้นมาขอสไลด์เดิมค่ะ บริษัทขึ้นมาก็คือ EP Plus Learning ตรงกลางนะคะ นั่นคือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ management เรื่องการบริหารจัดการการศึกษาในโรงเรียน เพราะเนื่องจากว่าโรงเรียนสอนภาษา Coaching English ของเปิ้ลเนี่ย ไม่สามารถส่งคนเข้าไปสอนในโรงเรียนได้ เราก็เลยต้องทำบริษัท คือเมื่อเราคิดแล้วอะค่ะมันมีปัญหากลับเข้ามาแน่นอนนะคะ เมื่อเราคิดที่จะเปลี่ยน ไม่ต้องกลัวเลยค่ะทุกท่าน มันจะมีปัญหาเข้ามาให้เราแก้นะคะ พอมีปัญหากลับเข้ามาปุ๊บ เราก็แก้ไปค่ะ เราไม่ได้คิดว่าเรากลัวปัญหาหรืออะไร เราก็แก้นะคะตั้งบริษัทก็ตั้งบริษัท จากนั้น เปิ้ลก็10 กว่าปี เปิ้ลทิ้งโรงเรียนสอนภาษาไปเลย เพราะเนื่องจากว่าเราสนุกสนานกับการทำ management มากนะคะ มีโรงเรียนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่ให้เราบริหาร เราก็ส่งครูส่งครูนะคะ จากครู1คนที่เปิ้ลส่ง ทุกวันนี้เปิ้ลส่งประมาณ100คน นะคะ ซึ่งมีทั้งต่างชาติเจ้าของภาษา มีทั้ง non native ไม่ใช่เจ้าของภาษา มีทั้งฟิลิปปินส์นะคะ มันก็คือการที่เราเริ่มที่จะก้าวหนึ่งก้าวเข้าไปในธุรกิจนี้ และมันก็คือจะไปต่อ นะคะ เมื่อเราก้าวมันจะไปต่อโดยอัตโนมัติ มันจะมีทาง
มันจะมีทางไปเองเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง มันจะมีทางนะคะ และ เมื่อ 7 ปีที่ผ่านมานะคะ เปิ้ลกลับเข้ามาในโรงเรียนสอนภาษาใหม่ นะคะ ก็คือตั้งชื่อใหม่ด้วยค่ะ กลายเป็น Coaching English นะคะ และก็ยังคิดต่ออีกค่ะ นะคะ ความคิดของเราไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เรายังคิดต่ออีกว่า เราจะ กลับมายังไงให้เราอยู่รอด นะคะ ไม่ใช่อยู่ๆอยากจะกลับก็กลับ อยากจะทำอะไรก็ทำ คือความคิดเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องคิดตลอดเวลาจริงๆค่ะ คิดตลอดเวลาจริงๆนะคะ จนกระทั่งเดี๋ยวเปิ้ลจะพูดรายละเอียดให้ฟังอีกต่ออีกทีในคำถามต่อๆไปนะคะ จนกระทั่งทุกวันนี้เปิ้ลมี ด้านขวามือค่ะ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันสอนภาษาอังกฤษที่ใช้ชื่อว่า Smart Learning นะคะ นั่นคือการที่เราทลายกำแพง กับการที่ไม่ว่าจะเป็น EP Plus Learning นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Coaching English เนี่ย เปิ้ลจะต้องอยู่กับลูกค้าที่ เปิ้ลมือเปิ้ลเอื้อมถึงเท่านั้น แม้กระทั่ง EP Plus เคยขยายตลาดไปอยุธยา เปิ้ลยังอยู่ไม่ได้เลย เพราะว่าเราไปดูเขาไม่ถึง แค่อยุธยาที่เรากำลังจะไป อาทิตย์ 2 อาทิตย์หน้าค่ายเนี่ยค่ะ
ใช่
เรายังดูแลเขาไม่ถึงเลย โรงเรียนอัสสัมชัญจำได้เลยค่ะ โรงเรียนใหญ่มาก เราดีใจมาก เราได้ contract โรงเรียนใหญ่ ปรากฏว่าเราดูแลเขาไม่ได้ เราจนต้องจบ contract ไป เพราะว่าเราไม่สามารถดูแลเขาได้อย่างดีนะคะ เปิ้ลก็เลยกลายเป็น Smart Learning ซึ่ง Smart Learning เนี่ยมันคือแพลตฟอร์ม มันคือส่วนหนึ่งของนวัตกรรมที่เรา พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้การเรียนภาษาอังกฤษอะค่ะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ ลูกค้านักเรียนหรือโรงเรียนที่เราเอื้อมถึงอยู่ต่อหน้าเรา แต่มันสามารถที่จะไปได้ทั่วโลก มันสามารถที่จะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่อยู่เกาหลี ญี่ปุ่น หรือประเทศต่างๆ ที่เขาอยากที่จะเอาแพลตฟอร์มตัวนี้เข้าไปสอน เขาสามารถทำได้ นะคะ user เราสามารถที่จะรับได้ไม่จำกัด ไม่ว่าจะเป็นล้านเป็นหลายล้าน เนี่ยค่ะ ตั้งแต่กลับมานะคะ ตั้งแต่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ขายเหล็กนะคะ เพิ่งจบใหม่ๆ เคยทำงานโรงพยาบาล เป็นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแอดมินนะคะ มาทำการบินไทยขายตั๋วเครื่องบิน มาเป็นเลขา ถูกพ่อจับให้มาทำ โรงเรียนสอนคอมพิวเตอร์แบบไม่เป็นเลยนะคะ จนกระทั่งทุกวันนี้ ทั้งหมดเนี่ยค่ะเปิ้ลอยากจะบอกว่ามันมาจากความคิดที่เราคิดตลอดเวลา มันจะมาจากความกล้าที่เรากล้าที่จะเดิน เรากล้าที่จะเจอปัญหา เรากล้าที่จะแก้ปัญหา และเรามี mindset ที่เราจะโต ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ว้าวมากเลยนะคะประทับใจมากจากผู้หญิงตัวเล็กๆตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่นะคะ
เล็กๆอยู่ค่ะ
<laughs> แล้วสวยด้วยนะคะกล้าที่จะตัดสินใจก้าวมา
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะมีความที่ใกล้เคียงกันระหว่างของคุณโต้งกับคุณเปิ้ลนะคะก็คือคำว่า differentiation กับนวัตกรรม ไหนลองคนเราก็คิดได้นะพี่ก็คิดได้ตลอดเวลาเลยอะแต่ไม่เคยกล้าเลยค่ะไม่เคยกล้าที่จะก้าวมาทำธุรกิจเลยและเชื่อว่าหลายท่านที่อยู่ในห้องนี้ก็คิดนะคิดเยอะด้วยแต่ว่าทำยังไงเราถึงจะแบบสามารถสร้างความแตกต่างแล้วก็สร้างนวัตกรรมให้เกิดขึ้นได้ในธุรกิจของเราอะ
ค่ะ
อยากจะแบบกลั่นเคล็ดลับมาให้เราได้แบบ take home message ไปได้คน Lady first แล้วกันเนาะ
เอาเลย โอเค นึกว่าอยากจะกลับมาฟัง
เอากลับมาฟังคุณโต้งกันคนหล่อก่อนก็ได้ค่ะ
คนหล่อๆคนหล่อ
ได้ครับได้ก็ คำถามคือ เราจะทำพวกของใหม่พวกนี้ยังไงใช่ไหมครับ คือจริงๆผมคิดว่า ถ้าถามตัวเราเองเนี่ย ในช่วงแรกผมที่ผมทำเนี่ยต้องบอกว่าเราทำปุ๊บ ผมมี background passion เลยอะที่มันทำให้เราคิดความต่างเนี่ยเพราะว่าผมอะก่อนจะมาช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ตอนปี47อะมันอยู่ผมอะ อยู่ในช่วงจังหวะรอยต่อที่เห็นวิกฤตปี40พอดีแล้วเราเห็นเลยว่ามันมีอยู่3อย่างที่ผมเห็นตอนวิกฤตคือ1คือว่า พอวิกฤตมันมาปุ๊บเนี่ยมันจะลดราคาแข่งกัน ลดราคาแข่งกันแล้วตอนนั้นที่บ้านผมเนี่ยทำกระจกรถยนต์นะครับไม่ได้ทำกระจกอาคารที่บ้านผมทำกระจกรถยนต์ไม่ได้ทำกระจกอาคารแล้วก็ market share เป็นอันดับ3ของประเทศในเวลานั้น พอเกิดวิกฤตขึ้นปุ๊บเนี่ยหนึ่งอย่างที่เห็นคือ
เอาสไลด์ เริ่มต้น
price down เลยลงปุ๊บลงมาเลยใช่ไหมครับก็อันแรกที่เราเห็นคือตอนนั้นที่บ้านเนี่ยไม่มีหนี้ ไม่มีหนี้เลยไม่มีหนี้คือไปกู้เงินมาซื้อเครื่องจักรอ่ะ ก็เมื่อก่อนคุณพ่อทำกระจกรถยนต์นะครับทำทั้งวันทั้งคืน ได้100กว่าแผ่น แล้วก็เป็นก้าวแรกตอนก่อนปี 40 เนี่ยไปซื้อเครื่องจักรจากฟินแลนด์มา26ล้านแล้วก็ไปซื้อที่ดินทำโรงงานเนี่ยรวมๆแล้วประมาณสัก 50-60 ล้านแต่เขามีเงินสดอยู่ในมือนะเพราะตอนนั้นกำไรสินค้าสมัยก่อนมันดีมาก พอวิกฤตมาปุ๊บเขาเอาเงินสดกำไปปิดแบงค์เลยปุ้ง พอปิดปุ๊บตอนนั้นทำงานมันเป็นธุรกิจครอบครัวไงทำกันไม่กี่คนเองมีคุณแม่คุณพ่อมีน้าชายน้าสะใภ้แล้วผมยังเรียนไม่จบเลย ไม่มีหนี้ สิ่งที่ทำไงครับ ก็ขายน้อยลงสิ ขายก็เสี่ยงไม่ขายก็ไม่เจ็บตัว Market Share ลดลงลดลงตายไหมไม่ตาย มีตังค์อยู่ในกระเป๋าเป็นร้อยล้านเลยแต่ไม่ใช้ คือธุรกิจก็ลงมาก็ไม่เป็นไรโรงงานที่เพิ่งสร้างมาไม่มีหนี้ใช่ไหมครับก็จากเดิมทำงาน7วันใช่ไหมครับ7วัน8ชั่วโมงนะตอนนั้นออกเครื่องจักรที่ซื้อมาเนี่ยทำงานได้1เดือนผลิตสินค้าได้ 7,200 แผ่นแต่มียอดผลิตจริงๆอ่ะตอนนั้นนะตอนก่อนวิกฤตนะแค่200แผ่นต่อเดือนเอง <laughs> คือซื้อมาโดยที่แบบไม่ได้คิดเลยอ่ะตอนนั้นคุณพ่ออย่างนั้น หนึ่งคือผมเห็นเลยเฮ้ยถ้าวิกฤตมาเนี่ยfinancial เราแข็งเนี่ยเฮ้ยโอเคแต่อย่างที่สองที่ผมเห็นคือที่บ้านไม่มีระบบเลย ไม่มีระบบไม่มีคนไม่มีใครเลยคือแบบหันไปคือเจ้าของกับเจ้าของ เจ้าของกับเจ้าของเซลล์ไม่มีเพราะตอนนั้นเป็นยุคที่ลูกค้าเดินมาซื้อของเราเราก็นึกในข้อ2แล้วเฮ้ยสิ่งเราเห็นเลยนะเพราะเราจะทำอะไรเราทำไม่ได้ว่ะ แข่งก็แข่งไม่ได้จะสู้ราคาก็สู้ไม่ได้เพราะอะไรต้นทุนเราสูงเพราะเราใช้คนของเราเองทำ ใช่ไหมครับแล้วก็อันที่3คือเราเห็นคู่แข่งที่เขาใหญ่มากๆเลยอ่ะเขาเจอปัญหาหนึ่งคืออะไรไหมครับ ตอนเศรษฐกิจปี 40 มันแบบตื่นทองนะโอ้ยุคนาชาติขึ้นโอ้ยทุกคนลงทุนลงทุนลงทุน trap of growth คือ capacity สูงมากแต่ไม่มี value added ฉะนั้นคือกำลังผลิตที่สูงคือเอาง่ายๆทุกวันนี้เวลาเราลงทุนตุ้ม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 เนี่ยลงเพื่ออะไร ลงเพื่อผลิตสินค้าเยอะขึ้นเหรอ แล้ววันหนึ่งที่ demand มันลดลง แล้วคุณจะทำยังไงกับ fixed cost ที่คุณทำให้มันได้กำลังผลิตเยอะขึ้นผมคิดอยู่3เรื่องฉะนั้นพอตอนเรามาทำธุรกิจอะครับที่เมื่อกี้พี่หญิงถามว่าเอ๊ะแล้วผมคิดอะไรต่อผมไม่ได้คิดอะไรเลยผมคิดแค่ว่า ตอนนั้นจากกระจกรถยนต์มาเป็นกระจกอาคารคิดง่ายๆคือไม่มี barrier กระจกรถยนต์เนี่ยผมเข้าแค่ after market นะครับตลาด after market คือตลาด replacement ไม่มี barrier แต่ตลาดมันเล็กมาก ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย consumption ของกระจกในประเทศไทยเนี่ยหรือทั้งโลกเลยเนี่ยมากกว่า 70% อยู่ที่ automotive architectural อ่ะมันมีแค่ประมาณสัก 35-40% เอง แต่เราเข้า OEM ไม่ได้โรงงานกระจกในประเทศไทยก็เข้าไม่ได้ เอ๊ะเราพอมาเข้าอาคารปุ๊บเนี่ยตอนนั้นคุณแม่ก็ไม่มีอะไรครับซื้อมาขายไปกระจก temper ตอนนั้นไปซื้อวัฒนชัย ซื้อเขากำไรซื้อเขาลด20ลด15ลด25เราขายลดลูกค้าหน้าร้าน 15% เมื่อ20ปีก่อนก็กำไร พอได้ปุ๊บมีตังไงไปซื้อเครื่องจักรมา เอาอีหลอบเดิมเลยครับคุณพ่อคุณแม่ผมคือเครื่องจักรมันผลิตได้วันหนึ่งเนี่ยมันสามารถจะผลิตยอดขายให้เราได้เดือนหนึ่งเป็น10 ล้าน